แปลกดีใช่ไหม ในโลกที่มันกว้างใหญ่ ทำไมจึงเป็นฉัน และเป็นเธอ ที่ไม่ยืนด้วยกันตรงนี้
น้องใช้เวลา ครึ่งชีวิต กว่าจะเจอกว่าจะเข้าใจคำว่า คู่ชีวิต มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราเดินต่อไปได้
แปลกดีใช่ไหม ในโลกที่มันกว้างใหญ่ ทำไมจึงเป็นฉัน และเป็นเธอ ที่ไม่ยืนด้วยกันตรงนี้นาทีที่สบตา ก็มั่นใจเสมอมา ว่าต้องมีเหตุผลสำคัญ ให้ฉันได้พบเธอ เธอจะเชื่อฉัน ได้ไหม มีภาพเรื่องราวในหัวใจ ที่ฉันไม่เห็นกับใคร นอกจากเธอคนเดียวแค่เท่านั้นฉันเห็นฉันที่คอยดูแลเธอฉันเห็นเธอที่ประคองฉันไว้ฉันเห็น
ผมขอถือโอกาสอวยพรให้คู่บ่าวสาว
สองเราปกป้องกันไปผ่านดีร้ายจนถึงวันสุดท้า
จงประสบความสำเร็จในความรัก และ ให้ยั่งยืน
ย ฉันเห็น
และมีความสุขตลอดไปครับ
บ้านที่มีเธอและฉันความฝัน
ทุกๆคนมาด้วยใจเพื่อมาเป็นสักขีพยาน ในการมีชีวิตคู่ของลูกมาม่าก็อยากจะให้ลูกทั้งสอง ระลึกถึงความสุข ที่ลูกได้รับในวันนี้
เธอคนเดียว
เขาเป็นยังไงก็จนมันบ่มเพาะขึ้นไปว่าเขาชัดเจนกับการที่เขาจะจีบเรานะ
ทุกๆอย่างเนี่ย มีการเอาใจใส่ทุกอย่างในเรื่องราวต่างๆของในชีวิตประจำวันเลย ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ เขาเสมอต้นเสมอปลายเหมือนกัน
คอยดูแลเธอฉันเห็นเธอที่ประคองฉันไว้ฉันเห็นสองเราปกป้องกันไปผ่านดีร้ายจนถึงวันสุดท้ายฉันเห็น บ้านที่มีเธอและฉันความฝันที่ก้าวเดินจับมือไปด้วยกันอยากขอใช้ทุกนาทีที่มีจากวันนี้ด้วยใจนี้ชีวิตนี้เพื่อรักเธอคนเดีย
เหมือนเราเห็นตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอกันตั้งแต่ช่วงแรกๆจนถึงวันนี้ก็ยินดีกับเพื่อนด้วยครับแล้วก็รอดูความสำเร็จรอดูความสุขของเพื่อน ทั้งสองคนในอนาคตต่อไป ตราบนานเท่านานเลยครับก็ยินดีมากๆครับ
อยากขอบคุณนะครับความรักที่น้องได้มอบให้นะครับเป็นความรักที่ จริงใจแล้วก็บริสุทธิ์มาก
สัญญาว่า น้องจะเป็นภรรยาที่ดีโก้เป็นเสาหลักของบ้านน้องก็จะเป็นเสาอีกต้น
จะดูแล น้องให้ดีที่สุดแล้วก็ จะทำให้น้องยิ้มได้ ทุกๆวันและก็ตลอดไปนะครับ
เราจะทำให้ ครอบครัวเรามีความสุขที่สุด
คนคนนี้ด้วยใจนี้ชีวิตนี้ จะรักเธอคนเดียว